สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานครับผม เป็น ชุดสามแผงครับ ปั้มแฮนเดโล เขาออกนิ้วเครื่อง ปั้มหนึ่งแรงครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ เอ็กซ์ หก คิว ครับดูดลึกหกสิบเมตร นี่น้ำดีครับผม พุ่งครับเต็มท่อพุ่ง อันนี้ชุดปั๊มครับชุดแผงเป็นโมโนสามร้อยแปดสิบห้าวัตต์ full cell ครับ สามแผ่น ทีมงานเราครับผม ร้อยท่อฝังสาย ฝังท่อ สร้างยักษ์ ดูรอบครับตอนนี้อยู่ สามพันหกร้อย หกสิบ กว่ารอบนะครับ กระแส เจ็ดจุดเจ็ด วัตต์ที่ได้ แปดร้อยหกสิบ วัตต์นะครับว่าโอเคคือเหลือเหลือปั๊มอยู่ครับ พอปั๊ม เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ในโวลต์ ก็จะมี เบเกอร์ ดี ซี สื่อกันฟ้า แล้วก็เป็นปลั๊กสำหรับใช้ไอ้ พวกอุปกรณ์แปลงถ่านนะครับ เป็น ลูกหมูตัวเล็กสว่านใช้ได้ครับผม เสียบต่อตรงใช้เลย ในชุดแผงครับสามแผ่น โมโน full cell สามแปดห้าครับ สามร้อยแปดสิบห้าวัตต์สามแผ่น ตอนนี้อยู่บ้านนาคำไฮครับ หน้าพี่เป็ด ทางโคกขยะครับสนใจสอบถามได้ครับมาเบิ่งงานก่อนได้ครับผม สอบถามราคาทีมงานมาเลยครับผม ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก สาม สี่ หก ครับผมขอบคุณครับ